สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของป๋าแว่นค่ะท่านผู้ชม ป๋าแว่นเพิ่นก็ฝันเด็ดฝันดีค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่ นุชน้อยก็พลาดความฝันของเพิ่นไปค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับปลาค่ะท่านผู้ชม จับปลาเพิ่นก็แปลเป็น8283ค่ะท่านผู้ชม เข้าตรงๆเลยค่ะ งวดนี้ ป๋าแว่นเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันเด็ดฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้สัตว์อีกแล้วค่ะ ถ้าฝันว่าได้สัตว์ยามใดนี่ มีโชคยามนั้นค่ะท่านผู้ชม นุชน้อยก็เลยบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของป๋าแว่นค่ะ ว่าเรื่องราวความฝันของเพิ่นนี่สิเป็นจั่งใด สิได้โตดีโตเด็ดโตใดมาฝากท่านผู้ชมกันแหน่ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ตอนนี้นุชน้อยก็อยู่บริเวณบ้านของคุณป๋าแว่นล่ะค่ะ ติดตามรับชมรับฟังความฝันของป๋าแว่นพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะป๋าแว่นค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแว่นสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะมื้อนี้ก็ สิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของป๋าแว่นค่ะ งวดที่แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าป๋าแว่นนี่ฝันเด็ดฝันดีฝันแม่นค่ะ มางวดนี้ก็ฝันอีกแล้วก็เลยสิพาท่านผู้ชม มาติดตามเรื่องราวความฝันของป๋าแว่นว่าสิมีโตเด็ดโตดีโตใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้ป๋าแว่นนี่เว้าความฝันให้ฟังแหน่ค่ะ
คือฝันเนาะว่างวดที่แล้วเมื่อวันที่16ว่างั้น ฝันว่าได้ไปใส่หม้อง
ค่ะ
ใส่อยู่แถวบ้านเฮานี่ละอยู่โทษบ้านเฮานี่ล่ะ หม้องนั่นก็เป็นหม้องสองมันก็เป็นสองนั่นเด้บัดปลาผัดไปได้ปลาสามตัว
ค่ะ
ใส่ฝันแล้วก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลย พวกมันมาลงเหล้ามันก็มาหาว่าพ่อใหญ่ เจ้าสิซื้อตัวไรเหมือนเจ้าฝันอยู่ฝันแล้วว่า82 83บอกมันว่า
ค่ะ
จักมันซื้อหรือบ่ว่าขันมานี่ก็สิถามอยู่ว่าถืออยู่บ่สิว่าเนาะ
ค่ะ
นี่คือว่าบางวันที่16นั่นเนาะ
ค่ะฝันแม่นบ่ค่ะ
บาดนี้มามื้อคืนนี่ก็ฝันอีกบาดนี้ ฝันมาได้รอไปไปแล้วจังได้ไปหากระป๋อมบ่แม่นยามกินกระป๋อมมันหั้นฝัน
ค่ะ
ฝันมันได้กระป๋อมไปพ้องกระป๋อมมาได้กระป๋อม 4โตว บัดสุดท้ายมาบัดพ้อกระป๋อมคอแดงตัวหนึ่ง ก็เลยจับเอา ก็เป็นได้ห้าตัว
เป็นหาแม่นบ่ค่ะ
ฝันแนวนี้เฮาสิแปลว่าจั่งใดเฮาก็แปลว่า กะปอมนั่นก็ คือเก้าล่ะ
น้ำเก่าเนาะค่ะ
ค่ะ
941บอกกันสามตัว
ค่ะ ป๋าแว่นว่า941เนาะค่ะ
ให้ FC นั่น ก็แปลเอาเองซื้อขึ้นซื้อลงเอาก็ได้
หมุนหน้าหมุนหลังเนาะค่ะ
หรือสิซื้อ หรือสองตัวก็85ก็ได้ นี่แหละคันสามตัวก็ 941กับสามตัว
ค่ะสามตัว941เนาะค่ะ
คันสองตัวก็95
สอง
นี่ละมันก็สิซื้อขึ้นซื้อลงจังซี่ล่ะ
ค่ะ
กับ
หมุนในหันเนาะค่ะ
คือว่าฝันนี่มัน มักลงนะเฮาซื้อลงคือถือ ซื้อขึ้นซื้อลงคือถือ
ฝันยามใดนี่ก็คือลงแม่นบ่ค่ะ
มัน แม่น มันใกล้เคียงแล้วขนแตกไปละบางหันก็มันก็ถือนะแปลออก82นี่ถือ
ค่ะ
แต่ว่าบอกให้ ผู้ใดซื้อมันบ่ทันนะบอกบ่ทันคือมันสวยล่ะ
ค่ะ
บอกบ่ทันซึ่งก็บ่มีผู้ถามมีผู้ถามผู้เดียวคือพวกมาอันลงเหล้านะ
ก็เลยบอกเพิ่นเนาะค่ะ
บอกเพิ่นแต่ว่าเขาซื้อบ่บัดเขามาอาทิตย์สิมาวันเสาร์นี่ล่ะมื้ออื่นนี่มานี่ ซื้อบ่สิเว้า พอบอกเลยซื้อบ่สิว่าแนว
ค่ะ
ฝันว่าได้ของได้หยังยามใดนี่ก็เข้าตรงๆแม่นบ่คะ
เข้าตรงๆ แต่ว่าผิดก็คือจังเขาซื้อลงนะซื้อลงตัวหนึ่งก็ถูก
ค่ะ
ฝันติดต่อกันมานี่มัน3 วีคแล้วฝันใกล้เคียงใกล้เคียงแห้ง
มีแต่มันลงบ่ค่ะป๋าแว่น
มีแต่ลงมีแต่ลง
แต่ว่างวดว่างหั้นก็เข้าอยู่เนาะค่ะ
มาฮอดมาหันก็เข้า
งวดนี้ก็ฝันว่าได้จับกะปอมค่ะท่านผู้ชม จับกะปอมก็ได้
แม่จับกระปอม
เทื่อแรกนั้นได้สี่โตค่ะ
ได้ 4 ตัวบัดสุดท้ายมาได้อีกตัวหนึ่ง
ได้ตัวใหญ่
มันก็เป็น5เฮาก็ว่า941ก็ได้ หรือ 95 ก็ได้สองตัว
941 95 ค่ะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เคยฝันแบบนี้บ่คะ
เคยอยู่
แต่ว่า
กับผิดกับผิดตัวหนึ่งนะ มันใกล้เคียงใกล้เคียงแห้ง
คันผิดผิดตัวหนึ่งบ่ค่ะ
ผิดตัวหนึ่ง
คือลดแต้มหนึ่ง
ล
เราต้องแต้มหนึ่ง
ดแต้มหนึ่งเนาะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ป๋าแว่นเพิ่นก็ว่า ถ้าฝันยามใดนี่ลดแต้มหนึ่ง ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งแล้วก็หมุนหน้าหมุนหลังเอา เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้ของยามใดก็แม่นยามนั้นล่ะค่ะ บัด อายุของป๋าแว่นนี่อายุจักปีคะ
ได้62ปีนี่ล่ะ
62เนาะค่ะ
คือได้เงินเดือนผู้เฒ่ามา2ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่2ก็62นั่นล่ะ
กะปอมนี่จับได้ก็เอากลับมาอยู่เนาะค่ะ
เอามากำมาคามือมาเลย
เทิงของเทิงจับบ่ค่ะ
ก็ได้
แม่นแต่ว่ามันบ่แม่นยามกินกะปอมแต่ว่าเราฝันไปแนวนั้นนะเราฝันไปทำนองแนว
ค่ะ บ่แม่นยามกินกระป๋อมก็กินนั่นบ่ค่ะในความฝัน
กินเราก็เอาบ่แม่นยามกินเราก็เอา
ค่ะ ป๋าแว่นว่าบ่แม่นยามกินก็เอาเพิ่นว่า
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะ ความฝันของป๋าแว่นก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะก็ขอขอบคุณป๋าแว่นหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป๋าแว่นขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขความฝันของป๋าแว่นค่ะ ป๋าแว่นเพิ่นก็ฝันดิบฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้จับกะปอมค่ะ จับกะปอมเทื่อแรกได้4ตัวค่ะ บ้านก็ไปพ้ออีคอแดงค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะก็จับเอาอีกค่ะ ป๋าแว่นเพิ่นก็เลยแปลเป็น941ค่ะ บานสองตัวเพิ่นก็ว่า95แต่ความฝันของป๋าแว่นเพิ่นบอกว่า ให้ลดลงค่ะ ลดลงแต้มหนึ่งก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ งวดประจำวันที่1กันยายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง กับความฝันของป๋าแว่นกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝาก ชื่อเสียง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอก อ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ